สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
รายงานค่ะที่จัดทำโดยทางด้านของคุณมาริโอ ดากรีนะคะเขาเป็นอดีตประธานของ อี ซี บี หรือสหภาพยุโรปเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของอิตาลีด้วยเขาออกมาเปิดเผยว่าข้อมูลล่าสุดที่เขาไปเก็บมาเนี่ยชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจในฝั่งของ อี ยู หรือสหภาพยุโรปโตได้ช้ากว่าฝั่งของอเมริกาและจีนซะอีกนะคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะในรายงานนี้นะคะก็เปิดเผยว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปยังตามหลังจีนและสหรัฐซึ่งอาจจะกระทบต่อเป้าหมายของกลุ่มเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ความเท่าเทียมทางสังคมและการลดปริมาณการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางด้านของคุณดรากีเนี่ยก็เปิดเผยรายงานล่าสุดซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าขณะนี้เนี่ยเป้าหมายของ อี ยู กำลังถูกตั้งคำถามท่ามกลางผลิตภาพที่ลดลงส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของกลุ่มชะลอตัวในรายงานก็ชี้ว่าความท้าทายหลักๆที่ อี ยู จะต้องเร่งจัดการรวมถึงการวางยุทธศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมใหม่ซึ่งครอบคลุมเรื่องการลดราคาพลังงานการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการส่งเสริมการลงทุนด้านการปกป้องประเทศนอกจากนี้ อี ยู ยังต้องปรับตัวเข้าสู่โลกที่เปลี่ยนไปการพึ่งพาผู้อื่นกำลังเป็นจุดอ่อนและไม่สามารถทำได้เพื่อส่งเสริมความมั่นคงโดยอ้างถึงการที่ อี ยู เนี่ยต้องพึ่งพาจีนเกี่ยวกับแร่หายากและจีนก็ต้องพึ่งพา อี ยู ให้ดูดซับกำลังการผลิตส่วนเกินด้านอุตสาหกรรม นอกจากนี้นะคะการเปิดกว้างทางการค้าอย่างมากของ อี ยู ก็จะสร้างความเสี่ยงหากแนวโน้มการเป็นอิสระเรื่องห่วงโซ่อุปทานเร่งตัวขึ้นปัจจุบันเนี่ยการนำเข้าของยุโรปเกือบร้อยละสี่สิบมาจากซัพพลายเออร์เพียงไม่กี่รายที่หาใครทดแทนได้ยากและราวครึ่งหนึ่งมาจากประเทศที่ไม่ได้มียุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกัน อี ยู จำเป็นต้องปรับปรุงนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศให้มีสิทธิพิเศษทางการค้าการลงทุนโดยตรงในต่างประเทศที่มีทรัพยากรสมบูรณ์การสร้างหุ้นส่วนเพื่อรักษาความมั่นคงเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานด้านเทคโนโลยีในรายงานก็เสนอแนะค่ะว่า อี ยู เนี่ยควรจะเพิ่มอัตราการลงทุนร้อยละห้าของ จี ดี พี ต่อปีไปสู่ระดับที่เคยเห็นครั้งสุดท้ายในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านการป้องกันประเทศการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลและการลดการปล่อยคาร์บอนค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ